พยายามที่จะสื่อภาษากับคนรอบข้าง แต่น้องไม่สามารถพูดได้เป็นคำเหมือนเด็กทั่วไป ลักษณะทางกายของน้อง รูปศีรษะยาว เคลื่อนไหวไม่คล่องแคล่วทั้งที่แขนขาปกติ พูดไม่ชัด ส่งเสียงอ้อแอมากกว่าจะเป็นคำพูด พูดได้เป็นคำคำณห้องเรียนครูยุ
สังเกตพฤติกรรมดูดีๆนะครับ ท่านอย่าดูเพื่อความเพลิดเพลินอย่างเดียวนะครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นไงบ้างคะเช้านี้ สบายดีกันไหมคะ อ่า วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการบวกเลขนะคะ การบวกเลขคืออะไรคะนักเรียน
จำนวนเพิ่มขึ้นครับ
อ่า เยี่ยมมากเลยค่ะ ก็คือการเอาจำนวนสองจำนวนมานะคะ มาบวกกันแล้วจะได้คำตอบใช่ไหมคะ อย่างเช่นอะไรคะ เอาอะไรบวกกับอะไรคะ
ไม่พอใจและหงุดหงิดเพราะไม่อยากเข้าห้องเรียน
เหมือนเหมือนประเภททางสายตาไหมครับ ดูดูไปดูดูมา
ต้องหลากหลายนิดนึง
เอ่ออย่าโดนหลอกนะครับ อาจจะเป็นสายตาจริงๆก็ได้นะครูกอล์ฟ
ล่าสุดฉันได้ไมค์ลอยนะคะตอนนี้
ช่วงพักกลางวัน เพื่อนๆก็จะเล่นกันในห้องเรียน น้องก้องชอบเดินไปเล่นกับเพื่อนๆ เวลาเพื่อนเล่นของเล่น น้องก้องมักจะวิ่งไปเล่นด้วย แต่เมื่อไหร่ที่น้องก้องเข้าไปวงจะแตกทันที เพราะน้องจะดึงของเล่นไปไว้ที่ตัวเองทั้งหมด ไม่มีการแบ่งปัน เพื่อนก็จะไม่ชอบน้อง เพราะน้องพูดไม่รู้เรื่องและเล่นของเล่นไม่เป็นค่ะ
นี่คือมองจากมุมนี้คือโดนรวบได้ง่ายมาก
คุณครูครับกล้องแย่งของเพื่อนอีกแล้วครับ
อ้าวก้องทำไมแย่งของเพื่อนล่ะลูก
ของผม
มันไม่ใช่ของหนูนะลูก มันของของเพื่อนค่ะ
ทำความเคารพค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะ วันนี้นะคะ เอาสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะอ่ะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ วันพฤหัสที่ ยี่สิบ เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ่ะเขียนขึ้น ลงมาให้เรียบร้อยนะคะ หาว่า อยู่นิ่งๆก่อน คนอื่นทำงานเสร็จแล้วหรือยัง เร็วๆเอาหัวข้อต่อไป การบวกเลขหนึ่งหลักกับสองหลักขึ้นกระดานให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อทำไมเธอเอาโทรศัพท์มาโรงเรียน อ่ะเอามานี่ก่อนค่ะ เอา แล้วใครเอาไป เด็กชายง้อ
ผมไม่ได้เอาไปครับผมไม่ได้เอาไปครับ
เอามานี่ก่อนไหนคุณครูดูซิ
ไม่มีครับ
นี่ไง
ไม่มีครับ เพื่อนใส่ร้ายผมครับ
ใครจะมาใส่ร้ายเธอห้องครูมีกล้องวงจรปิด
ดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับช่วยกันดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ
อ่านะคะ อยู่ในความสงบอ่าเขียนให้เรียบร้อยเขียนเสร็จหรือยังใครเขียนเสร็จแล้วยกมือขึ้น อ่านะคะ วันนี้คุณครูขึ้นแบบฝึกหัดเอาไว้แล้วนะคะ มีทั้งหมดห้าข้อ เด็กชายง้อเธอทำแค่สองข้อก็พอ คุณครูปวดห้องน้ำคุณจะไปห้องน้ำก่อน อย่ามีนะเรื่องนะ
เหมือนจริงจังเลยครับ
เสียงดังอะไรทุกวันเลย ให้เข้าห้องน้ำห้องท่าก็ไม่ได้บอกแต่ละวันนี่ ไม่ต้องมาร้องไห้ไหนมาหาคุณครูซิเป็นอะไร มาหาซิ ไหนหนูเป็นอะไรคะ
เพื่อนก็แกล้งผมครับ
แกล้งตัวเอง แล้วเพื่อนเพื่อนแกล้งหนูแบบไหนบอกคุณครูซิ
เขาทำร้ายผมครับ
เขาทำร้าย เขาทำร้ายยังไงหนู
เขาเขารุมผมครับ
ขอลูกหนูแล้วหนูทำอะไรเพื่อนก่อนไหม
ผมอยู่เฉยๆครับคุณครู
หนูอยู่เฉยๆก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ตอนนี้คุณครูเริ่มฟังไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะนั่งก่อนนั่งให้สงบสติอารมณ์ก่อนนะคะอ่า นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวครูถามเพื่อนก่อนเพื่อนเพื่อน
ในชนบท โต๊ะเรียงกันเป็นแถว โต๊ะไม้เก่าๆ แต่นักเรียนนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย วันนี้ห้องเรียนของคุณครูดิวอาริส สอนวิชาภาษาไทย ผู้ชมพร้อมหรือยังคะ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูมีประโยคนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ได้อ่านกันนะคะ
ฉันไปโรงเรียน
อ่า ในเมื่ออ่านได้แล้ว คุณครูจะให้อ่านทีละคนนะคะ
ฉันไปโรงเรียน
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 หวยจะออกที่ใครนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ฟ้า ฟ้าเอ้ยตื่นลูกฟ้าตื่นไปโรงเรียน
อืม
ไปเร็วแปรงฟันค่ะ ไปแปรงฟันก่อนแปรงฟันก่อน
คือคือ
แปรงฟัน อาบน้ำยัง
เพิ่งตื่น
อาบน้
บ้านใช่ไหมครับ อยู่บ้านนะ
อยู่บ้านนะอยู่บ้าน
ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ
ำอ่ะใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อเอาเร็ว ใส่เสื้อเอาแขนมาแขนค่ะแขน ใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อใส่เสื้อ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย เอาเร็ว ติดกิ๊บก่อนลูกติดกิ๊บไปโรงเรียนค่ะติดกิ๊บสวย
นี่แหละแบบนี้แหละ
สวยค่ะสวย สวยมากเลยติดไม่ถึง กัน กระเป๋ากระเป๋าเอากระเป๋าก่อนหยิบกระเป๋าหยิบกระเป๋าไปโรงเรียนค่ะไป ไปโรงเรียน
ยังไม่ได้กินข้าว
เอาเงินไปกินข้าวกินข้าวก่อนกินข้าวกินข้าวกินข้าวนั่งลงกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน นั่งลงกินข้าวเลยครับแม่ป้อนกินข้าว กินข้าวก่อนนะคะ
พอแล้วพอแล้ว
ไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะ อ่าเด็กๆเชิญนั่งได้เลยนะคะ อ่าชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงศิลปะนะคะ ทางผอมีนโยบายให้เด็กๆ แข่งวาดภาพส่งประกวดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกกระดาษแล้วก็สีให้นะคะ มีเวลาให้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ก่อนอื่นให้เขียนวันที่ก่อนนะคะ
เลย วาดอย่างนี้เหรอ
ครับณบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ
อ่ะเป็นไงบ้างลูกไปโรงเรียนมาได้อะไรมาวันนี้
คิดอยู่แล้ว ว่าต้องเป็นฝีมือของฝนแน่นอน จริงเหรอ จริงไหม อ้าว อ้าว ให้หยุดร้องหยุดร้องก่อน นะครับ
ลูกเธอสวย เป็นเพื่อนกันนะ
ละครคุณธรรมมาก
อืมอืม ก็ได้ โอเค
อ่ะขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ สองครั้งค่ะสามครั้ง เด็กหญิงฝนมาปรบมือหน่อยเร็ว ฝนปรบมือค่ะฝนเอาคนเอามาให้คุณครูแล้วอ่ะตีเพื่อนอีกอ้าว
ฟาดครับฟาดแน่แท้
ทำไมไปตีเพื่อนทำไมฝน
ไม่ค่ะหนูไม่ได้ตีค่ะ
หนูโกหกอีกแล้ว
เพื่อนเขาตีค่ะครูขา นี่เพื่อนเขาตีค่ะ นี่ค่ะ
น่ะ ยัดเยียดแล้วเนี่ยคุณครูมองเห็นครูมีตาสีตา หนูเห็นแล้วคะ
คนนี้คนนี้โกหกค่ะครูขา
ฝนตีเพื่อน นั่นนั่น
อย่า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 ค่ะอย่าฟังค่ะครูขา
อ่ะเก็บใบงานให้ครูก่อน อ่านั่นเมื่อวานเขาก็ตี
เพื่อนโกหกหนูค่ะหนูไม่ได้ตีค่ะ
อืม ไม่ไม่จริงไม่จริงฝนน่ะ
ไม่หนูนิสัยดีค่ะครูขา
ไม่ไม่ดีเลยเนี่ยเดี๋ยวคุณจะตี
คุณครูไม่มีสิทธิ์มาว่า
ข้างบ้านอย่าเพิ่งแจ้งตำรวจนะครับ
อ๋อ
แสดงเฉยๆนะครับข้างบ้านอย่าเพิ่งแจ้งตำรวจนะครับ
อาตีล่ะ
ไม่เราไม่ได้จะตีกันจริงๆนะคะไม่ไม่ หนูพูดดีๆหน่อยสิคะลูกพูดดีๆใจเย็นๆนะคะ
ค่ะค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูซื้อขนมให้นะคะ
วันนี้ คุณครูจะสอนวิชาภาษาไทยก่อน เราก็แค่ปหนึ่งเนาะ ด้วยระดับสมองด้วย
แรงมากเลย
<laughs> แล้วก็ด้วย พูดตามพอสำเภาดอชดาดอชดา จะดูงานดูด้วย เท
ดูหน่อยครับดูหน่อย
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้ว เด็กหญิงมะขามเป็นยังไงเอาเทถูกต้อง เด็กหญิงปูนา ถูกต้อง เด็กหญิงกะปิเธอเขียนอะไรนี่ เทใช่ไหมอันนี้รูปอะไรแก้วน้ำเหรอ เป็นแก้วน้ำใช่ไหมนี่ โอกอเอเท โอ้เนาะ คุณครูก็ไม่รู้จะว่ายังไงเลย เอาเป็นแบบนี้พักไว้ก่อนดีกว่าเรามาเรียนคณิตศาสตร์กันถ้างั้นเอาหนึ่งหนึ่งสองสามไล่ไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ สอง
สาม สี่
เจ็ด
สี่แล้วก็เพิ่มนะเมื่อกี้นี่เป็นห้านี่สี่พอลดลงมาเหลือ วันนี้ถ้างั้นพอแล้วแหละสอนแค่นี้พอ
ครูดูท้อแท้
มีเวลาให้สิบนาทีอ่ะเริ่ม
เห็นอย่างนี้ก็ร่างกายชัดๆแหละครับเพราะว่าร่างกาย
อ่ะหมดเวลาแล้วอ่ะช่วยกันตอบ
ไอลาเป็นหลัก
อ่ะไหนใครสามารถตอบได้ อ๋อคุณครูยังไม่ได้เอามาเลยลูก อ๋อนั่งรอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปไปให้เมียเพิ่นเมืองเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบ เดี๋ยวตอบคำถามให้คุณครูก่อนเดี๋ยวคุณครูจะให้ทานขนมเนาะ
จะไปได้เข้าบ้านเนี่ย
อ่ะเพื่อนๆที่นั่งอยู่ ด้านหน้ามีขนมไหมคะ อ่ะเอาขนมให้น้องชาลีหน่อย อ๋อไปเก็บเศษขยะให้ครูอ๋อขอบคุณค่ะลูกพอดีเลยอ่ะออดดังพอดีเลยถึงเวลาเลิกเรียนแล้วค่ะ
จะมีรางวัลออสการ์ไหมครูก๊อฟ
อ่ะหัวหน้าโมแค่นี้ค่ะ
เตรียมไว้ให้หน่อย
อ่ะหมดเวลาพอดีค่ะลูกกลับบ้าน
สวัสดีครับ ผมรู้สึกผิดยังไงไม่รู้
อ่ะกลุ่มหกสุดท้ายขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
เอาขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ
บอกบอกแล้วอย่าข้าม